เจอร์เก้น คล็อปป์แถลงว่า ทัพ หงส์แดงนั้นยังคงมีผลกระทบจิตใจอยู่จากเกมแดงเดือด เลยทำให้ลูกทีมนั้นแพ้ให้กับพาเลซคารัง เจอร์เก้น คล็อปป์ กุนซือของลิเวอร์พูลแสดงความผิดหวังอย่างชัดเจนต่อผลงานของทีมในช่วงที่ผ่านมา เฉพาะอย่างยิ่งจากผลการแข่งขันที่ไม่น่าพอใจกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและการพ่ายแพ้ให้กับคริสตัลพาเลซที่แอนฟิลด์ คล็อปป์ยอมรับว่าช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ได้ส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจของทีมอย่างมาก ในเกมกับแมนยูไนเต็ดซึ่งลิเวอร์พูลแสดงฟอร์มที่เหนือกว่า แต่กลับพ่ายแพ้ในช่วงต่อเวลาพิเศษ 3-4 ในศึก FA คัพและเสมอกัน 2-2 ในพรีเมียร์ลีก คล็อปป์ตั้งข้อสังเกตว่าแม้ทีมจะเล่นได้ดี แต่กลับไม่สามารถเปลี่ยนโอกาสเหล่านั้นให้เป็นผลลัพธ์ที่ต้องการได้ ซึ่งสิ่งนี้ชี้ให้เห็นถึงความไม่คงที่ในแง่ของการจบสกอร์และการรักษาสมาธิในช่วงเวลาสำคัญ ความพ่ายแพ้ต่อคริสตัลพาเลซ 0-1 ในบ้านตัวเองนั้น ยิ่งทำให้สถานการณ์เลวร้ายยิ่งขึ้น เนื่องจากมันเกิดขึ้นในเวลาที่ลิเวอร์พูลต้องการคะแนนเพื่อทำอันดับในลีกให้ดีขึ้น การแพ้ในเกมที่ควรจะชนะได้เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของความไม่สอดคล้องกันในการเล่นของทีมที่ส่งผลให้พวกเขาสูญเสียคะแนนสำคัญ